หนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายาทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสองสัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสามสัพเพอุตรายาทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสี่ สัพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุห้า สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุหก สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเจ็ดสัพเพ อุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุแปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเก้าสัพเพเสถิมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสิบ สัพเพอุป ริมายะทิสายะอริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุหนึ่ง สัพเพปุรติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสอง สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุ สาม สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสี่สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุห้า สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุหก สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตอัตนังปริหารตุแปด สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเก้า สัพเพเสถิมยะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสิบสัพเพปุระ อุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุหนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสองสัพเพปัจฉิมยะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสาม สัพเพอุตรายะทิสายะอเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสี่ สัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุห้า สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุหก สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุแปดสัพเพสักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุเก้า สัพเพเสถิมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสิบเอ็ดเอ้ยหนึ่ง สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสาอเวลาอพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารตุสอง สัพเพปัจฉิมยทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาม สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุห้า สัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุหก สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุแปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุเก้า สัพเพเสฏฐิมยะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสิบ สัพเพอุปรมายะทิสายะมนุสสาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุหนึ่ง สัพเพปุรัตถิมยะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสอง สัพเพปัจฉิมยะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาม สัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสี่ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุห้า สัพเพปุรัตถิมยะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุหก สัพเพปัจฉิมยะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุเจ็ด สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุแปด สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุเก้า สัพเพเสฏฐิมยะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุหนึ่งสิบ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิทะสหกาเลหิ ทิสาภารณาเมตตาเจตวิมุเจโตวิมุตติ สัพเพสังปะสตานัง ปีละนังวเชตวาอปีละนายะอปะคาตังวเชตวา อนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะอริยาทานังวัชเชตวาอปริยาเทนะวิเศสังวัชเชตวาอวิเช เสสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหตุมาเวริโนโหสุขิโนสุโหตุมา ทุกขิโนสุขิตตาโหตุมาทุติทัตตาติอิเมหิ อัฏฐมหากาเลหิสัพเพสัตตาอเมตตายาติ เมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเตโตสัพพะพยาธาปะ ริยุทธะเนหิ มุจจาติติวิมุตติเมตตาจะเมโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาภัปปะ วิหารภาวนานิฏฐิตา สิบเก้า Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā โสกัปปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ <coughs> ปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ททันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา <coughs> ภาวนาวิรัตตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาลตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเทเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สอง สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสี่ สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสห้า สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสหก สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเจ็ด สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเก้า สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส <coughs> ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ